หากให้พูดถึงอสูรที่มีความสามารถในการต่อสู้ด้วยมือเปล่าและมีความชื่นชอบในการต่อสู้แล้วล่ะก็คงไม่พ้นชื่อของอสูรข้างขึ้นที่3อาคาสะเป็นแน่ อาคาสะเป็นชายหนุ่มรูปร่างกำยำหากดูจากภายนอกจะมีอายุประมาณ 18 ปี มีผิวขาวซีดและมีตราอสูรเป็นเส้นสีน้ำเงินเหมือนนักโทษอยู่ทั่วตัว มีขนตาเป็นสีชมพู มีนัยน์ตาสีเหลืองสลักคำว่าอสูรข้างขึ้นที่3 ตาขาวของเขาเป็นสีฟ้า ผมของเขาเป็นสีชมพูเหมือนกับขนตา อาคาสะมีนิสัยใจร้อนและชื่นชอบการต่อสู้ เขามีงานอดิเรกคือต่อสู้กับนักล่าอสูรที่มีฝีมือดี เขามองว่าพวกคนที่อ่อนแอนั้นไร้ค่าและเคารพผู้ที่แข็งแกร่งเสมอ ถึงแม้ผู้ที่แข็งแกร่งคนนั้นจะเป็นมนุษย์ก็ตาม เขามีความต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้นทำให้ไม่ถูกกับโดมะและโคคุชิโบสักเท่าไหร่ เขาปรารถนาจะแข็งแกร่งแต่เขากลับไม่รู้ว่าต้องการความแข็งแกร่งนั้นไปเพื่ออะไร เรื่องราวของอาคาสะนั้นเริ่มต้นขึ้นเมื่อยุคเอโดะ ในสมัยที่เขายังเป็นมนุษย์เขามีนามว่าฮาคุจิ เขาเติบโตขึ้นมาในสลัมและอยู่กับพ่อที่ป่วยหนัก เขาประกอบอาชีพเป็นนักล้วงกระเป๋าและเคยถูกจับได้ถึง3ครั้ง เขาถูกทุบตีและทำเครื่องหมายของอาชญากรไว้รอบมือ จนครั้งที่3เขาโดนขู่ว่าหากเขายังทำต่อไปเขาจะถูกตัดแขน พ่อของเขาทนความอับอายขายหน้าไม่ไหวและไม่อยากเป็นภาระให้ลูกอีกต่อไปจึงตัดสินใจแขวนคอตายค่ะ แต่ก่อนตายพ่อของเขาได้เขียนไว้ว่าอยากให้ฮาคุจิมีชีวิตที่ดีกว่านี้และเขาไม่ต้องการกินข้าวและยาที่ได้มาโดยวิธีที่ไม่สุจริต ฮาคุจิถูกเนรเทศออกจากเอโดะ ตัวของเขาเข้าไปอาละวาดกับผู้ใหญ่ถึง7คนและสามารถล้มผู้ใหญ่พวกนั้นได้ จนมีชาวบ้านไปตามตัวเคโซเจ้าของโรงฝึกโซริว ฮาคุจิพ่ายแพ้เคโซอย่างง่ายดาย เคโซรู้สึกถูกชะตากับฮาคุจิจึงพาฮาคุจิกลับมาที่บ้านและสัญญาว่าจะฝึกวิชาให้และให้ที่หลับนอนกับเขา โดยเคโซขอให้ฮาคุจิดูแลลูกสาวของเคโซที่ป่วยอยู่ ชื่อโคโยกิ เวลาต่อมาฮาคุจิฝึกฝนวิชาและดูแลโคโยกิจนทั้งคู่สนิทกันมากขึ้น โคโยกิบอกว่าเธออยากดูดอกไม้ไฟในงานเทศกาล ฮาคุจิสัญญาว่าในปีต่อๆไปเขาก็จะแบกเธอขึ้นหลังและพาไปดูดอกไม้ไฟด้วยกัน 1 ปีต่อมาทายาทของโรงฝึกคู่แข่งที่อยากได้ที่ดินของโรงฝึกโซริวและหลงรักโคโยกิจึงใช้กำลังบังคับให้เธอออกมาข้างนอก แต่ร่างกายของโคโยกินั้นอ่อนแอทำให้ไม่สามารถเดินออกไปได้ เคโซและฮาคุจิโกรธมากจึงท้าประลองกับโรงฝึกคู่แข่ง ในการประลองเคโซไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยเพราะฮาคุจิสามารถชนะได้รวดเดียว9คน
Ay, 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 ay.
ซึ่งเมื่อฮาคุจิชนะได้รวดเดียว 9 คนทำให้ทายาทของโรงฝึกคู่แข่งโกรธมาก จึงใช้ดาบจริงแทนดาบไม้ใส่ฮาคุจิ แต่ฮาคุจิก็สามารถต่อยดาบจากด้านข้างจนดาบแตกละเอียดได้ เจ้าของโรงฝึกคู่แข่งสัญญาว่าจะไม่มายุ่งกับโรงฝึกโซริวและโคโยกิอีกเลย 2 ปีต่อมาโคโยกิมีสุขภาพดีขึ้นจนสามารถลุกมาทำงานบ้านได้ ฮาคุจิก็ยังคงฝึกฝนต่อไป อยู่มาวันหนึ่งเคโซขอให้ฮาคุจิมารับช่วงต่อโรงฝึกนี้และรับโคโยกิไปเป็นเจ้าสาว และในปีนั้นเองความฝันของโคโยกิก็เป็นจริง เธอได้มาเที่ยวงานเทศกาลและชมดอกไม้ไฟ แต่เมื่อเรื่องนี้รู้ไปถึงทายาทของโรงฝึกคู่แข่ง ซึ่งตอนนี้ได้ขึ้นเป็นเจ้าของโรงฝึกแล้ว เขารวบรวมผู้คนที่โกรธแค้นฮาคุจิและเข้าต่อสู้กับฮาคุจิ แต่ก็พ่ายแพ้กลับไปอย่างง่ายดาย และฮาคุจิก็ได้ออกเดินทางไปเยี่ยมหลุมศพของพ่อ เพื่อที่จะบอกเรื่องราวการแต่งงานของเขา แต่เมื่อเขากลับมากลับได้รู้ข่าวว่าโรงฝึกดาบคู่แข่งของเขาวางยาพิษในบ่อน้ำที่เคโซและโคโยกิใช้ดื่ม ทั้งสองคนจึงเสียชีวิต โดยโคโยกิตายทันที ส่วนเคโซอาเจียนเป็นเลือดและพยายามอุ้มโคโยกิไปหาหมอ แต่ก็ขาดใจตายในที่สุด ฮาคุจิโกรธมากจึงบุกเข้าไปในโรงฝึกคู่แข่งและสังหารสมาชิกทั้งหมด 67 คน การกระทำของฮาคุจิดึงดูดความสนใจของราชาอสูรเป็นอย่างมาก เพราะมุซันคิดว่านี่เป็นฝีมือของอสูร แต่กลับเจอฮาคุจิที่เดินหมดสภาพกลับมายังโรงฝึก สร้างความแปลกใจกับมุซันเป็นอย่างมาก และมุซันก็ได้เปลี่ยนฮาคุจิให้กลายเป็น 12 อสูรจันทรา ด้วยการเจาะกะโหลกของฮาคุจิให้ตายในทันที แล้วใส่เลือดของเขาเข้าไป และฮาคุจิก็ได้กลายไปเป็นอสูรร้ายนามอาคาสะ แต่อาคาสะก็ปฏิเสธที่จะสังหารหรือกินมนุษย์ผู้หญิง อาคาสะใช้วิชาที่ดัดแปลงมาจากวิชาของสำนักโซริว เขามีมนต์อสูรโลหิตเป็นเทคนิคพิเศษ เรียกว่าขยายวงจรเวท หรือจินสึชิกิเทนไค เป็นท่าเปิดที่ใช้เติมพลังให้กับมนต์อสูรโลหิตอื่นๆของเขา และเขาก็ใช้ความสามารถนี้เปลี่ยนทักษะการโจมตีให้เป็นคลื่นกระแทก สามารถใช้ท่านี้เพื่อตรวจจับจิตสังหารและตอบโต้กลับได้ ท่าโจมตีหลักๆของอาคาสะแบ่งออกเป็น 4 หมวด คือหมวดท่าสังหารแบ่งออกเป็นท่าสังหารบทขยี้ เป็นเทคนิคที่ใช้โจมตีในวงกว้าง ท่าสังหารบาทามรณะ เป็นท่าที่ใช้ขาในการโจมตีเป็นหลัก และท่ารูปแบบสุดยอดหรือท่าไม้ตายของอาคาสะนั่นเองค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับประวัติของอสูรข้างขึ้นที่ 3 อาคาสะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะคะ คลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะ สามารถติชมไว้ข้างใต้คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย